ในกรุงเทพมหานครยังมีสะพานแห่งหนึ่งซึ่งมีความพิเศษไม่เหมือนที่อื่น เพราะเป็นสะพานที่ได้ชื่อว่า มีชื่อเรียกที่ยาวและอ่านยากที่สุดไปเลยค่ะ สะพานแห่งนี้มีที่มาที่ไปยังไง ตั้งอยู่ที่ไหน แล้วจริงๆต้องอ่านว่ายังไง มาช่วยมาดามสะกดกันนะคะ ใครที่ผ่านไปมาแถวย่านสำราญราษฎร์หรือชื่อเดิมประตูผีคงต้องขยี้ตารัวๆแล้วกับชื่อสะพานนี้ ที่มีพยัญชนะกับสระ เรียงกันในระนาบเดียวกันเลย นับดูแล้วมี 15 ตัวอักษรด้วยกัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงมีพระบัญชาให้กระทรวงโยธาธิการดำเนินการออกแบบและก่อสร้างสะพานที่สวยงามแห่งนี้เพื่อข้ามคลองโอ่งอ่าง และทรงพระราชทานนามว่าสมมติอมรมาก เพื่อเป็นเกียรติแก่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสมมติอมรพันธ์อธิบดีกรมพระคลังข้างที่ และทรงเป็นต้นราชกุลสวัสดิกุลอีกด้วย สะพานแห่งนี้สร้างเสร็จในปี 2445 นับจนถึงปัจจุบันก็มีอายุกว่า100 ปีแล้ว เป็นสะพานที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่เรียกได้ว่ามีความสวยงามและคลาสสิกสุดๆไปเลย เพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมหาที่จอดและแวะมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันด้วยนะคะ